เผยข้อมูล Samsung Galaxy Tab A แปด สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ชิป UNISOC ที หกหนึ่งแปด พร้อมหน้าจอ Full เอช ดี Plus วันนี้ผมมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาฝากทุกคนนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปช็อปแล้วใส่โค้ดได้เลยครับ มีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy Tab เอ แปด สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าที่แท็บเล็ตราคาประหยัดรุ่นใหม่ของทาง Samsung ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคบางส่วนของแท็บเล็ตรุ่นที่ว่านี้ เผยออกมาบน Google Play Console แล้วครับ โดยข้อมูลของ Galaxy Tab เอ แปด สองพันยี่สิบเอ็ด ใน Google Play Console ได้เผยให้เห็นว่าแท็บเล็ตราคาประหยัดรุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Spreadtrum Tiger ที หกหนึ่งแปด ของทาง Unisoc ส่วน จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบสอง ให้แรมมาที่ สาม กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด มีหน้าจอแสดงผลความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ที่คาดว่าจะเป็นขนาด สิบจุดห้า นิ้ว มีค่า refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังความละเอียดแปดล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และอาจจะให้แบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เผยมานะครับ ข่าวลือก่อนหน้านี้อ้างว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จะเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy เอ ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ